ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้ครูจะมานำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ในเรื่องการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ 2 นะคะ รหัสวิชาสค22019 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ครูชื่อครูอ้อนะคะ หรือ อาจารย์สิริวัลสมานวงศ์นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ นักศึกษาค่ะ ก็คือกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เรื่องแผ่นดินไหวนะคะค่ะ แล้วก็อีก 2 เรื่องถัดมาก็คือกิจกรรมหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 สึนามินะคะ หรือภัยร้ายที่น่ากลัวนะคะ กิจกรรมในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 ก็คือบุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติค่ะค่ะ แผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวนะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนนะคะของแผ่นดินที่รู้สึก ได้ณบริเวณใดบริเวณหนึ่งของผิวโลกนะคะ ส่วนใหญ่เกิดจาก คลื่น ตัวของเปลือกโลกที่รองรับผิวโลกอยู่ บางครั้งเกิดจากภูเขาไฟระเบิดนะคะ สาเหตุหลักๆเราก็ที่เรารู้กันเลยนะคะ ก็จะเป็นจาก ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มนุษย์เรานี่เองนะคะ ค่ะ เราจะปฏิบัติการ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวยังไงนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ก็คือ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดการสั่นสะเทือนมากให้ปิดสวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็ปิดถังแก๊สค่ะ แล้วก็ให้อยู่ในบริเวณอาคารนะคะ หรือมุดใต้โต๊ะเก้าอี้ พิงผนังด้านใน และอยู่นิ่งๆนะคะ ต่อมาค่ะสึนามิคือภัยร้ายที่น่ากลัว คลื่นซึ่งเคลื่อนตัวในมหาสมุทรด้วยความเร็วสูงมาก และมีพลังงานรุนแรงสามารถเคลื่อนที่ไปได้ในระยะทางไกล เมื่อเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณชายฝั่งจะทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่มากที่เรียกกันว่าคลื่นยักษ์นะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิต และทรัพย์สินของผู้อื่นที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งคลื่นนะคะ ชนิดนี้จึงแตกต่างจาก คลื่นธรรมดาที่เกิดจากแรงลมพัดผ่านเหนือผิวน้ำในท้องทะเล สิ่งที่จะบอกก่อนเกิดสึนามินะคะก็คือ เกิดแผ่นดินไหว แล้วก็สันเขื่อนเป็นกำแพงขนาดใหญ่ จะมีสันเขื่อนนะคะ แล้วก็น้ำทะเลลดลง ในปริมาณผิดปกติค่ะ บุคลากรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาตินะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือนายกอบตนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล ค่ะ แล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองนะคะ นายกเทศมนตรีนคร รวมทั้งผู้ที่ได้รับ การยอมรับและเคารพ นับถือในแต่ละชุมชนค่ะ ค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ทำการ ช่วยเหลือเกี่ยวกับภัยพิบัติในครั้งนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างก็คือ 1. ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะ แล้วก็ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เพื่อนเตือนภัย แล้วก็ กรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็มูลนิธิแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติค่ะจบไปแล้วนะคะในรายวิชาการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ก็อย่าลืมนักศึกษาไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ